จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top Four ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่แหละแอดแอดตูนสามสามครับวันนี้ผมจ่าแตง Top Four ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่เกมบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกรองจ่าฝูงพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงในเวลานี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกห้าเกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาก็แพ้เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับซึ่งความพ่ายแพ้นั้นก็เป็นเกมที่แพ้ต่ออาร์บีไลป์ซิกในศึกซูเปอร์คัพนะครับศูนย์ประตูต่อสามส่วนในบุนเดสลีกาเยอรมันสามเกมนะครับที่ลงสนามไปพวกเขาเก็บชัยชนะรวดนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ต้องมาดูความพร้อมของนักเตะที่มีสภาพอาการบาดเจ็บนะครับก็มีทางด้านของโจชัวคิมมิชแล้วก็ราฟาเอลเกเรโรนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสองคนนี้จะพร้อมลงสนามหรือเปล่าแต่ตัวผู้เล่นอื่นๆก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับแฮร์รี่เคนเลโอโกเลสกาโทมัสมุลเลอร์ทางด้านของคิงส์เลย์โกมองก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดนี้นะครับส่วนจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกขออภัยครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลอนโซต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึงห้าเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็เก็บชัยชนะสามเกมรวดนะครับผมต้องบอกว่าพวกเขาณตอนนี้เนี่ยโอ้โหฟอร์มการเล่นดีเอามากๆนะครับพวกเขาวันนี้นะครับจะไม่มีทางด้านของ ทิโมธีโฟซูเมนซ่านะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังมีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับทางทางด้านของอาตูนะครับที่ยังมีแล้วก็ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็มีทางด้านของแพทริกชิกนะครับผมก็ยังมีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันแต่ก็ดูจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าจะมีทางด้านของฟอร์เรนเวิร์ดนะครับผมก็จะนำทัพลงสนามพร้อมด้วยทางด้านของกานิชชาก้าอดีตเด็กปืนนะครับผมอดีตนักเตะของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็จะลงสนามในเกมนัดนี้เช่นเดียวกันนะครับ head to head ของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะสามจากการเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะครับแต่ทว่าบาเยิร์นทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ชนะในเกมล่าสุดที่พบกันนะครับเมื่อช่วงประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับดัชนีเกมนัดนี้นะครับมองว่าบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งสกอร์เสียหายนิดนึงนะครับผมต้องยิงถึงสองสกอร์ด้วยกันซึ่งฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าณชั่วโมงนี้เนี่ยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดูจะมีความพร้อมที่มากกว่านะครับบาเยิร์นมิวนิกยังดูมีความติดติดขัดขัดอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับซึ่งเกมนัดนี้โอกาสที่จะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกอาจจะชนะได้แต่ก็อาจจะชนะเพียงแค่เฉือนเท่านั้นนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะมีเซอร์ไพรส์ในเกมนัดนี้ครับไปกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับนีสนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับลงสนามในลีกเอิงมาแล้วสี่เกมนะครับยังไม่แพ้ใครชนะสองเสมอสองนะครับเพิ่งจะมาลงตัวในสองเกมหลังสุดนะครับหลังจากที่ทางด้านของ ประธานเป้นะครับก็เคลียร์ลงตัวกับทางสโมสรนะครับแล้วก็กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเล่นร่วมกับทางด้านของ มาโกอาเลเซนซิโอนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นก็ยังอยู่กันค่อนข้างจะพร้อมหน้าพร้อมตาสำหรับทางด้านของ ปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับส่วนทางด้านของนีสนะครับสี่เกมในลีกเอิงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับแต่หนักไปทางเสมอมากกว่านะครับเสมอไปถึงสามเกมแล้วก็เพิ่งชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือเกมล่าสุดเมื่อ ช่วงก่อนที่จะฟีฟ่าเดย์นะครับชนะทางด้านของสตาร์บวกไปสองประตูต่อศูนย์นะครับนี่คือสถิติของนีสณตอนนี้นะครับ head to head ของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางด้านของปารีส แซงต์แชร์กแมงที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะสามจากห้าเกมหลังสุดที่พบกันในทุกรายการนะครับส่วนนีสนี่สามารถเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับช่วงมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่เกมล่าสุดที่พบกันนะครับช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็เป็นปารีส แซงต์แชร์กแมงที่บุกไปชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับดัชนีเกมนัดนี้มองว่าปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับหนึ่งสกอร์ไม่หนำใจนะครับต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันซึ่งฟอร์มการเล่นของปารีส แซงต์แชร์กแมงตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูดีมากขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ประธานเพ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเชื่อว่าเกมนัดนี้ปารีส แซงต์แชร์กแมงนั้นน่าจะมียิงได้ถึงสองสกอร์นะครับผมซึ่งนีสดูแล้วน่าจะเอาไม่อยู่นะครับไปกันที่เกมแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับหลังจากที่ล่วงหล่นมาอยู่แชมเปี้ยนชิพนะครับห้าเกมของพวกเขานะครับก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ชนะไปถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับแต่ถ้าว่าเกมที่แพ้เกมล่าสุดนี้ต้องบอกว่าเสียท่าเอามากๆนะครับกับการบุกไปพ่ายแพ้ต่อซันเดอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อห้าใช่ว่าพ่ายแพ้แบบสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับหมายมั่นปั้นมือมากว่าจะกลับมาพรีเมียร์ลีกภายในหนึ่งฤดูกาลนะครับพวกเขาก็ถือว่าโชว์ผลงานโหดเอามากๆนะครับชนะสี่เกมแรกที่ลงสนามนะครับแต่ถ้าว่าเกมนัดล่าสุดนะครับพลาดท่าเหมือนกันนะครับแพ้ต่อเฮาซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งซึ่งฟอร์มการเล่นโดยรวมของ เลสเตอร์ซิตี้นี่แม้ว่าจะชนะถึงสี่เกมด้วยกันแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันที่ทำได้ดีกว่าชนะสองจากห้าเกมหลังสุดที่พบกันนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับการพบกันเมื่อฤดูกาลก่อนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะทั้งไปและกลับนะครับผมดัชนีเกมนี้มองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับต้องบอกว่าเกมคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันทั้งสองทีมนะครับเสียนักเตะตัวหลักไปค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วก็ดูคุณภาพนักเตะเนี่ยก็ไม่ต่างแต่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะออกเสมอนี่มีค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าจะให้เอ็นเอียงเชียร์นี่ผมเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าถิ่นมากกว่านะครับคิดว่าเซาท์แฮมป์ตันก็ยังมีดีพอนะครับแล้วก็เล่นในบ้านของตัวเองด้วยก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับสามทุอ่าสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตง Top โฟร์ชอบเลยนะครับมีทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น มีปารีส แซงต์ แชร์กแมงแล้วก็ทางด้านของเซาแธมป์ตันครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top Four ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งที่และแอดแอดตูนสามสามครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ